มื้อนี้พวกเฮามีการละเล่น การละเล่นแบบ พื้นบ้านสักสมัยก่อนนะครับ อันเนี้ยอันนี้หญ้าเขาเอิ้นหญ้าอิหยังเกาะ
สมัยไหน สมัย
สิบอกว่าปัญญาอ่อนมันกับบ่แม่นเนาะ
สมัยไหน
สมัยโบราณ
สมัยไหน กี่ปีประมาณกี่ปี
สมัยที่คุณยังเป็นเด็กๆอยู่อะไรเงี้ย
โอ้ยผมไม่เด็กคุณก็กิน
ใครเคยเล่นบ้างใครเคย
อัน
วุ้นอยู่อะ
เล่นบ้าง
นี้เขาเขาเอิ้นหญ้าอิหยังเนี่ยที่มันสิมีหัวนะครับ เขาจะคิดว่าเป็นไก่เอิ้นว่าเป็นไก่แล้วเอามาสู้กัน
เว้ยตัวนี้บอกเลยว่าตายแท้แน่นอน
อันนี้มันบ่แม่นดอกหัวตะโปมันนี่
แมน
เอาเบิ่งนะ
เนี่ยไก่
นี่ครับการตีเขาก็สิเอาไก่มาสองตัวนะครับแล้วมาตีกัน
คน คนละตัวใช่ไหม
อืมผู้ใดแพ้ก็ผู้นั้นกระโดดน้ำนะ ไม่พอบ่โดดดอกเดี๋ยวเขาเสีย นี่นะครับ กตี
เจอไก่ข่อยเจอไก่ข่อยเจอไก่ข่อย
อ่าโดน
เป่าบ่ได้ดอก
มา
ใครแพ้โดนนะครับอ่าโดน
มา เร็ว
หักนี่นะครับ เป็นการละเล่นของ
อันนี้ตัว
บอกเลยว่าไก่ตัวนี้ต้อง
ของคนไทย
ตัวเมื่อกี้แพ้ไปแล้ว
ถึงว่าอันนี้ไก่พันธุ์
เออไก่ฟันงอนงอนงอนมัน
เออ อันนี้ไก่บ้านนะครับว้ายไก่บ้านนะครับ
อันนี้ไก่ไส้งอนครับ
แต่อันนี้ไก่ตั้งดาวครับนี่นี่ไก่ตั้งดาว
ไอ้ไก่ดิ
โมเมนต์บ่
การตีนะครับการตีตีนี่อ่าโอ้ย
ต้องเร่งต้องเร่ง
ต้องเร่งก่อน
ไก่มันจะถือกล้อง
ว้าย
มาบัดนี้
ตาย
เอาตัวไหม
อ่า
ให้เบิ่งคนนำ เบิ่งนี่ล่ะหน้าตาปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนเนี่ยพากันเล่น อัน นี้
Yes sir โอ้ยตีมาถึก
อันนี้เป็นการละเล่นของกันของ
โอ้ย ขามง่ายจังวะ
ใครชนะใครชนะครับใครชนะ
เออ เออ
อันนี้เป็นการ
ใครชนะ
ผมชนะดิครับ
อ่า
เป็นการละเล่นของของคน
มีไหมมีไหม
มีบ่ไก่หัวล้าน
มา
อีสาน
มีบ่
แล้วครับไก่หัวล้านมาแล้วครับผม
ไหนไหน อ๋ออ๋ออยู่นี้ใช่ไหม
หนึ
ไก่หัว่ล้าน
ง สองเฮ้ย
ใครชนะ
ไงไง ไก่หัวล้านชนะครับผม
อันนี้เป็นการละเล่นของชาวอีสานตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ สมัยโบราณโบราณพระเจ้าพามาเล่นพามาเฮ็ดนะครับ
เฮ้ยภาค ภาคภาคกลางก็มีที่บ้านก็มี
ภาคกลางก็มีบ่มีทุกภาคเลยบ่
มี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 
อ๋อเขาเอิ้น เขาเอิ้นอีหยังวะ
เขาเห็นว่าตีไก่
ตีไก่ตีไก่
ตีไก่ตีไก่
ตีไก่
ใช่
ปกติจะเป็นไก่เป็นตัว แต่นี่มันจะเขาจะเป็นไก่แบบมันนี่
แต่อันนี้เป็น
หัวหญ้า
ครับหัวย่าหัวย่า
นี่นะครับหญ้าเดี๋ยวสิเด้งจันเอาให้เขาเบิ่งหญ้าเนี่ยนะครับมันจะเป็นหญ้าพวกนี้
กินกินได้นะ
เขาเอิ้นหญ้าหญ้า
ยานี่กินได้อ่ะ
หญ้าพวกนี้หญ้าหญ้าแฝกหญ้าแฝกที่เขาเอาไปไหว้ลูกไหว้คู่อ่ะ
ยา เอ๊ะ
ใช่ไหมใช่หญ้านี้ไหม เขาไปไหว้คู่
ปกติใช้ยาแพ้นะใช่
ไก่คือหลายแถวอยู่นี่
เอาว่าไม่หญ้าแพรกบ่ ก็นี่แหละ
นี่รายาแพทย์
นี่แหละหญ้าแพรกหญ้าที่เขาไปไหว้คู่เขาก็หาเลือกเลือกหัวที่มันที่มันเป็นหัวแบบนี้
ยา อืม
รออยู่ครับรออยู่ครับ
หาเลือก เลือกมันจะเป็นหัว
รออยู่ครับ
เพื่อเขาจะเอาไปตีนะครับ
มีไปหาใส่วะ
หาเบิ่งที่มันเป็นหัว
เดี๋ยว
คือบ่มีล่ะ
กรรมการ
มีหอดแมงบง
ต้องมีการแบบว่า อ่า
นี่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 จังสี่จังสี่
ต้องมีการแบบว่าอันนี้เนี่ย
จังสี่นะครับ นี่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 จังสี่มันเป็นหัวจังสี่นี่
อ่าเจอแล้ว
อันนี้แน่อันนี้แน่เนี่ยมันมีสองอัน
ห้าม
นี่นะครับ
โอ้ยไก่ข้อสิฮัก
อันนี้อีก
ห้ามนะครับห้ามใช้มือโอ้ยไม่ใช่ใช้มือได้นะครับห้ามใช้
มีสามสี่อันเลยนี่
หัวนะครับใครหัวเลี่ยมใครหัวนี่นะครับ
เร็วๆกูจะตี
เอาไปเบิ่งทางพุ่นมาที่นี่เขากำลังตีกันแล้วนะฮะกำลังแข่งขันกันแล้ว
กติกากติกานะครับ
เอาละ
หนึ่งสองเฮ้ย
ใคร
นั่นไง
ยังยังไม่มี
เอ๊ะไปไปหาหัวใส่วะ
ยังยัง
ยังเหรอครับ
หนึ่งสอง
พอแล้วพอ
สาม
เฮ้ย เฮ้ย
ใครใครใครชนะ
เอามาวันนี้
เออ
ใครชนะอ่า
เออ
เว้ยนี่หัวจำเลยบาดทีเดียว
โอ้เป็นหัวอยู่บ้าน
ยังยังยัง
อุ้ยอันนี้หัวโปด ไอ้หัวโปก เฮ้ย
คู่นี้ยาวคู่นี้ยาวนะ
โอ้คุณยาครับเฮ้ย
เออเออ
เฮ้ย เฮ
เออ้
ย
เออเออ
พี่อาร์ตสองศูนย์ไปแล้ว
สำหรับกติกานะครับ
ห้ามชกใต้เข็มขัด
หัว
สามศูนย์เลยครับ
เอาไหมก็ดูเอา
เออ
เอาไหม เอา
เออ
สี่สี่โอขาดเลยชนะขาดเลยอย่างนี้
เออ
แข็งแกร่งแต่ว่า
ขาดแน่
ห้า ห้าแล้วนะ
โอ้ไก่ข้อหักแล้วตายคู่
เรียบร้อย
โอ้ขาดทั้งสอง
หาไก่บ่ได้เลยกู
โอ้
นี่แหละครับเป็นการละเล่นคือแบบแต่สมัยก่อนเนาะพากันม่วนเนี่ยสมัยก่อนพากันเล่นแบบ โห่แซวกันเล่นแบบ ม่วน
มา
เอาอีหยังแบบมัน
โอ้ไก่นี่ขาดแท้แน่นอน
โอ้ยก็ให้คนอื่นตีน้ำตัวเนาะ
อืม
เรียบร้อย
ไปไหนรอดไปไหนรอดยังอยู่
อ่ะแค่นี้ที่เท่านั้น ไอ อันคลิปนี้ผู้ใดเคยเล่นนะครับไอ ตีไก่แบบนี้ผู้ใดเคยเล่นคอมเมนต์คอมเมนต์ใต้ใต้คลิปให้พวกเฮาเบิ่งแหน่เด้อว่าผู้ใดเคยเล่นแหน่
ครับผม
ล่ำบักยังไงวะ
แต่พวกเฮาบ่แน่ใจว่ามัน
ตอนนี้ไก่ไซง่อนกำลังหักแล้วครับ
เล่นภาคใดแต่น่าจะเป็นน่าจะเป็นทุกภาคเนาะ
โอ้ยมันมันไก่
น่าจะเป็นทุกภาค
ฝนมาแล้วฝน
แล้วนั่น
ไก่พันไก่พัน
ฝนก็เริ่มมาแล้วว่าที่นี่มื้อนี้
ฝนตกแล้วเราจะได้เมียเฮียนกันแล้ว
ฝนเริ่มมาแล้ว
ฮะ
จังนาทีแล้ว สี่นาทีพอแล้ว
ไก่พันไก่พัน
นี่นี่เอาคู่นี้ลองเบิ่งบัดนี้โอ้ยอันนี้บ่บ่ไหวแล้วจะบ่ต้องไปตีมันหักแล้วเรื่องไหนก็สู้เขาบ่ได้แล้ว
คู่นี้ดูดี โอ้ยแล้ว อู้พักอิ่มเลย
นี่นี่มาเอา
โอ้ยมันเป็นไก่มันเป็นหัวไก่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะเป็นกรรมการเดี๋ยวจะเป็นกรรมการเอา
มันมันเป็นหัวไก่นะ
อันนี้คู่ที่หนึ่งยกที่หนึ่งนะฮะ
เออ
เอา ว่าเสียมา
เออ
มันหายไปใส่
เออ
สองอันขาดไปเลย
โอ้ย ไก่ตัวนี้ไก่พัน
โอเคครับ
ป๊าดมาที่นี่ พญาไก่
โอ้ ปาด รุ่นนี้ผู้ใดสิสู้ได้เอา
แม่
มา
รุ่นนี้ผู้ใดสิสู้ได้เอาลองเบิ่งกันดู
มา
พญาไก่เอาเลยไอ้ตั้มด้วย
เอา
พญาไก่โอ้ยพญาไก่เขา พญาไก่หาหยัง แย่เลยเหรอ
ว่าเขาเรียกกันไม่ได้เลี้ยวมาก
เดี๋ยว
เป็นอันนี้เป็นจีน้ำคนถือนะครับไก่ตายแอดแลนเลย
อีหยัง คือ คือหัวบักใหญ่คืออ่อนแอแท้
เยี่ยม หัวเอาไปต้ม
ได้อีกแล้ว
หมดอีกแล้ว
โอเคครับสำหรับมื้อนี้ผมก็ขออำลานะครับผู้ใดเคยเล่นกิจกรรมนี้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิป
เขามาเบิ่งกันเด้อครับ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์พวกเฮานำนะครับผมสำหรับมื้อนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ